นี่เดี๋ยวฟุกุดะแบกเอง
ฟุกุดะแบกเองพรศูนย์นะเล่นไปกี่ตาน่ะ
นี่
เอาอีกเหรอเอาตาหน้าอีกเหรอ ชื่อเพื่อนจะเต็มแล้วมั้งเมื่อกี้พี่สุ่มลบไปหลายคนอยู่นะตอนนี้น่าจะเต็มแล้วนะ มาช้าไปนิดไม่ช้านะพี่เพิ่ง stream ได้ไม่กี่ตาเอง โอ้ยขอบคุณมากครับใครมาดูไลฟ์ครั้งแรกนะครับขอบคุณมากๆครับอ่ะมาแล้วนะครับ100ดาวรู้เลยนะ100ดาวนี้คืออะไรนะเดี๋ยวรอเซรีอ่านนะครับผม
เบกิววีเซฟคนส่ง100ดาว จบตานี้ลิงรูน3แต้มในแรงค์หน่อย
จัดให้นะครับจบตอนนี้เดี๋ยว พี่จะตั้งทีม3คนนะครับพี่เล่นลิงเอารูน3 แต้มไปนะ
เดี๋ยวเจอฟุกุดะพรหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ไปหาทีมอีกคนนึงก่อนนะ เดี๋ยวเอา
さあ一本だ。
น้องเต้ยมาลดดาวก็ได้ ตอนนี้มีเซนเตอร์นิ่งกับพี่2คนนะครับแล้วฟุกุดะโดนตบไปนะครับจังหวะนี้
โอ้ย ตบไง
ยังไง
ไม่นะ
แล้วข้างเขาปาบอลอัดเพื่อนนะครับเพื่อนกระโดดอยู่ <laughs> ปาบอลอัดตูดนะนี่เป็นการแกล้งกันนะครับหลอก1จังหวะหลอก2โดดปุ๊บดังอัดหน้าไปเรียบร้อยนะครับลิงตบไป แล้วโอ้โหข้างเราไม่ได้ต้องให้ฟูจิมะแบกนะครับจังหวะนี้
โอ้ย
เซนเตอร์กับฟุกุดะไม่สามารถทำแต้มได้นะครับต้องให้ฟูจิมะเป็นคนแบกนะเกมนี้ แล้วเซนเตอร์เขามาสกรีนให้
พร
SG ยิงนะครับ แล้วบอลเด้งแบบนี้ยังไง ฟุกุดะได้บอลเฉย วิ่งแซงลิง โอ้โหฟูจิมะเก่งจริงๆพี่ชื่อตั้มครับผมชื่อในเกมชื่อ
หวอนหวอน เร็ว
V-Class ครับผมตามที่เพื่อนๆพิมพ์ให้นะครับ แต่ว่าวันนี้เล่นกับคนดูพอแล้วนะ
どうだ、また決めたぜ。
<laughs> เดี๋ยวเอาไว้ไลฟ์หน้านะครับเปิดไลฟ์มาถ้าคนดูเยอะอยากเล่นด้วยนะครับพิมพ์กันมานะเดี๋ยวพี่จะจัดแบบนี้ให้เล่นกันนะครับสนุกสนานนะฟุกุดะโดนตบไปหลายทีนะยังไม่เจ็บนะครับจังหวะนี้ ความทนของฟุกุดะเราไม่สามารถกำหนดได้นะอันนี้
อ้าว
王者海南をなめんな。
โหดมากนะ ตาหน้าขออีกตาเฮ้ยนิวตาหน้าพี่จะทำภารกิจไอ้นี่นะลิงรูน3แต้มนิวจะเล่นเหรอ
俺の勝ちだ。
นิวใจถึงเหรอ หลอกหนึ่งจังหวะนะครับจังหวะนี้ไม่หลอกเราชาบูไปก่อนเรียบร้อยเสร็จแล้วเฮ้ย ลิงโหดจังเลยอ่ะ ฮัลโหลลิง
俺が海南のリバウンダーだ。
เอาบอลมาให้ผมเถอะผมยกมืออยู่นะ
เอาได้ครับเดี๋ยวจัดให้นะ อินไปซ้อน 3แต้มเดี๋ยวตั้มจัดการข้างในเอง
負けねえ、負けねえぞ。
เคียวตะมันชูนะ
มาเลยได้เลยนิว นิวใจถึงเฉย
俺が今年のナンバーワン
โอ้
ตอนนี้ฟูจิมะกำหมัดแล้วนะครับผม
ルーキーだ。
ฟูจิมะบอกอะไรกันครับเนี่ย
俺の勝ちだ。
さあ一本だ。
จังหวะนี้ฟูจิมะชุดไม่เป็นไรนะครับผม อินโอ้โหความหวังหมู่บ้าน
โอ้
ไม่ได้ บอลตกใส่หัวแล้วเมื่อกี้ rebound โอ้ยฟูจิมะเอาเรื่องตบมาตบกลับไม่โกงนะเดี๋ยวลิงรอด้วยโอ้ไม่รอเลยอ่ะ พี่กำลังไปลิง
เนี่ยบอกแล้วว่า
ไม่รอพี่เลยอะครับ ครึ่งสนามไม่ได้นะครับจังหวะนี้ เพื่อนโกรธเราไม่ดังนะเราจะให้ฟูจิมะเล่นนะครับ นี่ไงไม่เป็นไรฟูจิมะอ้าวปาบอลติดหัว
さあ、俺にパスをくれ。さあ、一本だ。
มิสอิ นี่ไงฟูจิมะของจริงนะครับบอกเลยชุดจากไหนไม่รู้แล้วครึ่งสนามหรือเปล่าเฮ้ย
นี่
ฟุกุดะกด ulti แต่
โอ้ใจละลาย
แมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายที่พี่เล่นกับคนดูนะของวันนี้นะครับเดี๋ยวรอไลฟ์ครั้งหน้านะครับพี่จะมาเล่นอีกนะพอดีชื่อเพื่อนมันรับได้แค่100
俺の勝ちだ。
คนนะพี่ต้องมานั่งไล่ลบก่อนนะครับมันเพื่อนมันจะเต็มนะ
さあ、一本だ。ベストポジション。
อ้าวแล้วฟูจิมะรู้จักกับกอและฝ่ายตรงข้ามนะครับอันนี้เพื่อนกันนะ ส่งบอลให้ เพื่อนกันใน Facebook นะครับฟูจิมะบอกว่าไม่ได้นะเพื่อนเอาไปก่อนหลอกไปหนึ่งจังหวะให้ฟูจิมะนะครับ
さあ、一本だ。
ฟุกุดะยกมือรัวๆแล้วแขนชาไปหมดแล้วนะ โดดไหมโดดไหมโดดไปหนึ่งโดดอีกโดดสองโดดสามโดดสี่แล้วก็ไม่เล่นนะครับจ่าย
俺が
โอ้
ดัง
今年の
ย
ดังสามมันชน
ナンバーワンルーキーだ。
โดนตบยับ
ลูกนักสามชน โอ้
จัดสามแต้มหน่อยครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผมตอนนี้เราไม่มีอะไรจะเสียนะ
王者海南をなめんな。
อ้าว
容赦するなよ。
どうだ、また決めたぜ。
แล้วอันติไปไม่ได้บอลด้วยอ่ะ
ไวจัด อันตีไว
จัดสามแต้มไปดิครับไม่ถึง
เออ
อ๋อว่าแล้วทำไมจุนมันบล็อกไม่ค่อยได้นะจุนตานี้ไม่ได้กินข้าวมานะครับชุดสามแต้มยังไม่ถึงเลย แล้วกอรัสปาบอลอัดหัวเพื่อนนะครับเพื่อนยืนเกะกะ
เอาขอบคุณมากเลยเพื่อน
เพื่อนยืนเกะกะนะกอและปาบอล
俺の
โอ้ย
อัดหัว
勝ちだ。
ไม่เป็นไร
แล้วฟุกุดะได้บอลแบบนี้เอ้าจัดไปดิเอา ulti โชว์ล่ะ quick layup ไปสวยมากครับ อ้าวโดนนำตั้งแต่ต้นเกมแล้ว <laughs> ข้างนู้นจะโหดไปไหนเนี่ย
俺は最後まで諦めない。
โอ้โหบอลเด้ง มิซึอิชุดไม่ลงนะ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
ulti อยู่แล้วก็ชุดไม่ลงนะครับ โกรธเลยนะโกรธเซิร์ฟเวอร์นะจังหวะนี้ ulti ปลอม แล้วเอา ulti จัดให้
โอ้โห
โอ้โหแล้วแบบ ฟุกุดะเรา
ไม่มีคนจ่าย
俺が海南のリバウンダーだ。
ฟุกุดะไม่มืออาชีพเลยอ่ะไม่ยอมกด ulti ค้างนะกดรัวๆเลยอ่ะ
負けねえ、
10 วิ
โอ้กดค้างแล้วเมื่อกี้
負けねえぞ。
เข้าไป
มันจ่ายใกล้ไปอ่ะ
ฟูจิมะให้ฟุกุดะ ulti หน่อยสงสาร นี่ไงฟูจิมะจัดให้
勝負してやるよ。
เออ
<laughs>
行くぞ。
ไปยังไวเลย
อาติก็โดนตบอ่ะดูดิ
これが俺の本当の姿だ。
แมตช์นี้นะฟูจิมะกำหมัดเลยนะครับผม ผมเล่นดีขนาดนี้พี่แพ้ยับเลยอะครับ โอ้ ฟูจิมะเครียดเลยช็อตนี้ น่าสงสารฟูจิมะมากเลยอะ กดไลค์ไปก่อน สร้างห้องเล่นกันเอง report ได้ด้วยดูดิ ดู report ได้ด้วยนะอันนี้ดูดิ เซิร์ฟเวอร์คืออะไรเราสร้างห้องเล่นกันเองมา report ขอบคุณที่ติดตามครับ ข้างนู้นก็โหดเกินดูดิ6-24อะครับ ไม่รู้โกรธอะไรกันมานะ